4/3 ข้อสุดท้ายนะลูกเนาะ สอบถามนักเรียน100 คนบอกว่าไงนะ เกี่ยวกับการดื่มน้ำส้มปั่น มะนาวปั่น แตงโมปั่น 3 น้ำนะคะ 55 คนชอบดื่มส้มปั่นแม่ทำน้ำส้มไว้ละ 55 คน มะนาวปั่น 50ทำไว้ละ นี่มะนาวนะคะ แล้วก็แตงโมปั่น 37ทำไว้ละลูก นะคะ 20 คนชอบส้มกับมะนาว โอเค เดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างท้ายมันเนาะ 20 คนชอบส้มกับมะนาว ส้มไม่เอาสอเสือนะ ส้ม และก็คือ intersect ใช่ไหมลูก และมะนาว มะนาวเอานอนหนูเนาะ นาว ส้มกับมะนาวได้ 20 คน ข้อซ้ายมือตรงนี้ 21 คนชอบมะนาวและแตงโม มะนาวและแตงโมก็คือมะนาว intersect แตงโมนะคะ มะนาวคือนอหนูแล้วกันเนาะ และคือ intersect แตงโม มะนาวและแตงโม ได้ 21ขวามือ 15 คนชอบอะไรลูก ส้มปั่นและแตงโมปั่น ส้มและแตงโม ส้ม และคือ intersect แตงโมได้ 15 โอเค ให้ intersect เป็นคู่ๆมา 3 คู่ เฮ้ย มันเกือบจะได้แล้วนะ แล้วไงต่อ อันนี้ให้ 1 อัน 1 อัน 1 อันมาแล้ว เห็นไหมลูก 1 อัน 1 อัน 1 อันยังไง นี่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  ส้มแม่เขียนก็ได้ ส้ม 55 แตงโม 37 เห็นไหมล่ะ แล้วก็ มะนาว นาว 50แล้วไง 9 คน ดื่มแตงโมปั่นชนิดเดียวเท่านั้น ไม่ดื่มอย่างอื่น ดื่มเฉพาะแตงโมปั่น ดังนั้น ไม่ต้องไปเขียนสัญลักษณ์ลูก เขียนในภาพเลย นี่ 9 คนชอบแตงโมปั่นอย่างเดียวอยู่นี้นะ แตงโมปั่นอย่างเดียว นี่นี่นี่ นะคะ ไม่ปนกับอันอื่น เขาถามหาไม่ชอบดื่มทั้ง 3 ชนิดลูก นี่ที่โจทย์ถาม นักเรียนไม่ชอบดื่มทั้ง 3 ชนิด ก็คือตรงไหนลูกไม่ดื่มเนี่ย ถ้าในวงคือดื่ม ดังนั้นไม่ดื่มคืออยู่ข้างนอก เขาถามว่าข้างนอกวงมีเท่าไหร่นั่นเองคำถามนะคะ ดังนั้นทำอะไรก่อนนี้ลูก มีเซต จำนวนสมาชิกของเซตเดี่ยวๆทั้ง 3 อัน แล้วก็มี intersect เป็นคู่ๆ 3 อัน มี intersect 3 เซตมีไหม intersect ทั้ง3น้ำเนี่ยมีไหม โจทย์ให้ไหม ไม่ได้ให้ นะคะ โจทย์ที่มีเนี่ยไม่ได้ให้มาเลย intersect 3อันเนี่ยไม่ได้ให้นะคะ แล้วโจทย์ให้ union 3อันไหม ว่ารวมแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ชอบน้ำทั้ง3ชนิดเนี่ยรวมแล้วเท่าไหร่มีไหม เขาให้มาแค่ว่าถาม100คน แต่เขาไม่ได้พูดว่า ทั้ง100นี่ชอบทุกคนเข้าใจไหมลูก ดังนั้น union หนูก็ไม่รู้ จริงไหมหนูไม่รู้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีข้างนอกก็ได้นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามด้วยข้างนอกอะ ดังนั้นไม่รู้ว่า union เท่าไหร่ นะคะ ก็เลยใช้สูตรไม่ได้แม่จะบอกอย่างนี้ ใช้สูตรไม่ได้ นะคะ เพราะว่าถ้าหนูจะใช้สูตรหมายความว่าหนูต้องรู้ทุกอย่างแล้วไม่รู้หนึ่งอย่างในสูตร ถ้าไม่รู้แค่อย่างเดียวเราแก้สมการได้หาตัวที่ไม่รู้เนาะแต่เนี้ยเราไม่รู้สองอย่าง คือไม่รู้ว่า union เราได้เท่าไหร่ แล้วไม่รู้ว่า intersect ข้างใน3เซตได้เท่าไหร่ ดังนั้นไม่ควรใช้สูตรนะคะทำยังไงนะ ก็ทำจากไออันแปลกๆที่เขาให้มา เขาให้อันนี้ลูกแปลก เห็นไหม แล้วแตงโมทั้งหมดเรารู้ว่าเป็น37นะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้นี่นี่นี่ เราเอามาบวกกับ9มันก็จะเป็น37เพราะว่าเรารู้ว่าทั้งหมด37ดังนั้น คือเรารู้อย่างนี้ เรารู้ไอ้2เซตเรารู้ ส้มกับแตงโมเนี่ยเรารู้เนี่ย15ใช่ไหมอย่างเงี้ยเรารู้ มะนาวกับแตงโมเราก็รู้ เรารู้ว่าเป็น21แต่เราไม่รู้ไงว่าไอ้ตรงกลางเท่าไหร่ เราก็ให้เป็น x ไงลูก แม่ให้เป็น x นะ ถ้าตรงกลางเป็น x ใหญ่ๆเลย ถามว่า ข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเท่าไหร่ อาจจะตอบเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่ตอบให้ติดในรูป x ได้ไหม ได้นะลูกเนาะ มันคือส้มและแตงโมใช่ไหม นี่ลูก15 15น่ะมันคือทั้งหมด แต่เราใส่ไปแล้วอะ x ดังนั้นไอ้ส่วนที่เหลือตรงนี้เหลือเท่าไหร่ลูก ตรงเนี้ย15ลบ x ใช่ไหมคะ เพราะทั้งหมดนี่คือ15ใส่ไปแล้ว x ดังนั้นเหลือ15ลบ x ตรงนี้ เติมไปเลยลูก ทำแบบเดียวกันกับฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ฝั่งนี้คือมะนาวและแตงโม เป็น21ลูก เป็น21หนูใส่ไปแล้ว x ดังนั้นเหลือตรงนี้เท่าไหร่ลูก21ลบ x เหมือนเดิม โอเค สิ่งที่แม่พูดไว้กำลังจะได้ทำ คือหาว่ารวมกันเนี่ย แล้วได้เท่าไหร่นะลูก 37 รวมกันแล้วได้ 37 เนาะ แล้วหาว่า x เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ตั้งเป็นสมการลูก x นะ บวกอะไรลูก 15 ลบ x แล้วบวกอีกที่หนึ่ง 21 ลบ x ยังเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหม คือเลข 9 นี่คือทั้งหมดของแตงโม ใช่ไหมลูก มี 4 อัน 1 2 3 และ 4 บวกกันแล้วได้ 37แก้สมการค่ะลูก แก้เลย ได้ยังไง x รวม x สิลูก x ลบ x ลบ x รวมแล้วได้กี่ x มันลบไป 2x แต่บวก 1x ดังนั้นเหลือติดลบอีก x 1 เข้าใจไหมลูก ติดลบอีก x 1 โอเค แล้วเลขอะลูก 15 บวกกับ 21 เป็นเท่าไหร่ลูก เอา 21 บวก 9 ก่อนก็ได้ เป็นเท่าไหร่ 30 เนาะ 30 ไปบวกกับ 15 ได้เท่าไหร่ลูก 45 ตัวเลขได้ 45 x ได้ลบ x ดังนั้นแม่จะเขียนว่า 45 ลบ x แล้วกันนะ 45 แล้วก็ลบ x นะคะ มีค่าเท่ากับ 37 45 ลบ x ได้ 37 ดังนั้นแก้สมการหา x เนาะ จริงๆมองเฉยๆก็อาจจะตอบได้เลย หรือหนูจะย้ายข้างมาก็ได้ลูก เป็น 37 ย้ายมาลบ ใช่ไหมคะ ย้าย x ไปบวกด้านขวา ดังนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ลูกกันได้เท่าไหร่ลูก 8 โจทย์ถามหา x ปะ x คือตรงกลาง ตรงกลางคือชอบน้ำทั้ง3ชนิด แต่เขาถามหาคนไม่ชอบต่างหากล่ะ คนไม่ชอบ คนไม่ชอบจะได้เท่าไหร่ลูก เหนื่อยไหม อาจจะเหนื่อยแต่ไม่ได้เหนื่อยมาก ใจเย็นๆเนาะ ทำยังไงดีคะ หนูรู้ว่า x เป็น 8 นะ แม่ใส่ x ก่อน ใส่ x สีเขียวๆก็แล้วกันจะได้เห็นชัด x เป็น 8 ลูก ปึ๊บ ใส่แล้วนะ x เป็น 8 แทน x ด้วยเลข 8 นะ แล้วส้มกับมะนาวเท่าไหร่ลูก ส้มกับมะนาว หมายถึงส้ม intersect มะนาว นี่ใช่ไหม 20 ใช่ไหมลูก 20 เนาะ หนูใส่ไปแล้ว 8 เนี่ย ส้มกับมะนาว ส้มกับมะนาว หนูใส่ไปแล้ว 8 ลูก แต่ทั้งหมดมี 20 ดังนั้นส่วนที่เหลือข้างบนเท่าไหร่ลูก 12 ตรงนี้ เข้าใจเนาะ 12 กับ 8 รวมเป็น 20 ใส่ไปเลยลูก 12 คราวนี้ ตรงไหนนี่เนาะ ตรงไหนก็ได้อ่ะอีกสักที่หนึ่งอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะนะคะ งั้นแม่เอาตรง แป๊บนะ ต้องสองที่เลยอ่ะทำก็ทำ <laughs> อ่ะ15ลบ x เป็นเท่าไหร่หนูนี่ เป็น15ลบ8ใช่ไหมลูก15ลบ8ได้เท่าไหร่ลูก ได้7ขวามือเนี่ยแหละลูก21ลบ x ได้เท่าไหร่ลูก ก็คือ21ลบ8 21ลบ8ได้13ใช่ไหมเอ่ย โอเคไหม คราวนี้ ได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละจริงๆแม่ไม่น่าไปหา12เลย หาไม่เถอะไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ ไม่ชอบดื่มทั้ง3ชนิดก็คือข้างนอก แม่บอกแล้วว่าหาข้างนอก ใช่ไหมคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะหาว่า ข้างใน เนี่ยรวม3วงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วลบออกจากคนทั้งหมดที่สำรวจมาคือ100นั่นเอง นะคะซึ่งหนูรู้ว่า มะนาวมีเท่าไหร่ลูก50ใช่ไหม50แล้วตรงนี้เท่าไหร่ลูก9เหลือส่วนเดียวลูก ส่วนในส้ม ส่วนในส้มมีเท่าไหร่ แม่หา12ไว้ก็นี้แล้วแหละเอาใหม่นะ อันนี้รวมแล้ว50นะ ตามโจทย์บอกเลยมะนาว50แล้วอันนี้ มีอยู่เท่าไหร่ลูก9เนาะ แล้วอันที่เหลือล่ะลูก ตรงเนี้ย ในส้มเนี่ยมีเท่าไหร่ลูก ทำไง ก็เอา55ไปลบออกเท่าไหร่ลูกลบออกในส่วนของส้มที่เติมไปแล้ว คือ12กับ8ไหม ตรงกลางอ่ะลูก ลูกรักบี้ตรงกลาง มี12กับ8เห็นไหมคะนี่ ดังนั้นมันคือ12กับ8รวมเป็น20หักออกจาก55มาเลยเหลือเท่าไหร่ลูก20หักออกจาก55เหลือ35โอเคคราวนี้หนูเห็นหรือยังว่าในยูเนียน3วงมีอะไร3ส่วนส่วนที่ซ้ายมือคือ35ส่วนขวามือคือ50และส่วนข้างล่างคือ9เข้าใจไหมลูก35 50 9รวมเป็นเท่าไหร่คะ 94ไหม94นะคะ จะได้ว่าในยูเนียนกัน3เซตเนี่ยรวมกันแล้วได้94นะคะ ก็จะได้ยูเนียน3เซตรวมเป็น94นะคะ ก็คือ ส้ม ยูเนียน มะนาว ยูเนียนแตงโมเนาะ94เนาะลูกเนาะ โอเค ถ้ามันยูเนียนได้94แสดงว่า ในวงคือคนชอบน้ำมี94คน จากทั้งหมดสำรวจมา100คนไม่ชอบกี่คนลูกถ้างั้น ก็เป็น6คนนะลูก เข้าใจไหมลูก ก็ข้างในมัน94ไง ทั้งหมดมัน100เนาะข้างใน94ดังนั้นลบกันเหลือ6ตอบ6ลูก ตอบข้อขอไข่ โอเค เนาะงงก็ดูซ้ำนะคะ เนาะ โอเคงั้นลูกแค่นี้นะคะโชคดีนะพรุ่งนี้15ข้อนะลูกนะทำข้อสอบ